สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับลักษณะงานที่ปฏิบัติของตำแหน่ง ครูผู้ช่วยกลุ่มวิชาคหกรรม ลักษณะงานโดยทั่วไป สายงานการสอนมีลักษณะงานที่ปฏิบัติเกี่ยวกับ การทำหน้าที่หลักด้านการจัดการเรียนการสอน การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์วิจัย เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ โดยเน้นความสำคัญ ทั้งความรู้คุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม และปฏิบัติงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หน้าที่และความรับผิดชอบหลัก ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน การส่งเสริมการเรียนรู้ การพัฒนาผู้เรียน ปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษาโรงเรียน โดยจะต้องผ่านการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครู และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมาย ลักษณะงานที่ปฏิบัติ 1. ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน และส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 2. จัดอบรมสั่งสอน และจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 3. ปฏิบัติงานวิชาการของสถานศึกษาโรงเรียน 4. ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 5. ปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจที่จะสอบตำแหน่งสายงานนี้ แล้วอยากรู้ว่าควรจะสมัครสอบภาคไหน เขตไหนดี เพื่อที่จะให้ได้มีโอกาสเรียกบรรจุมากที่สุด เพื่อนๆ สามารถเข้าไปโหลด E-Book คู่มือแนะนำตำแหน่ง โดยเนื้อหาภายในเล่มก็จะมี เขตการรับสมัครสอบท้องถิ่นทั้ง 10 เขตแบ่งยังไง คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง วุฒิที่ใช้สมัครได้ ขอบเขตเนื้อหาที่ออกสอบล่าสุด ภาคกข มาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ความรู้ความสามารถที่ต้องมี สถิติการเรียกบรรจุในแต่ละปี เรียกหมดหรือไม่ แนวทางวิธีการเลือกเขตที่ควรสมัครสอบ สอบที่ไหนดี การเรียกบรรจุข้ามเขตเรียกยังไงได้บ้าง สามารถหาอ่านแบบ E-Book ได้แล้วที่แอป Meb ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ